วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม ขอเชิญคณะศิษยานุศิษย์ พุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐิน สืบสานมหาปณิธาน เพื่อสันติภาพโลก ในวันที่ 22-23 ตุลาคม 2567 ณ วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสืบสานมหาปณิธาน เพื่อสันติภาพโลก ได้ที่ธนาคารออมสิน เลขที่บัญชี 020-3982-11183 ชื่อบัญชี เพื่อสร้างวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม ติดต่อสอบถามรายละเอียดและจองโรงทานได้ที่ 080-552-4849
ราจะกหทาจะปาปูนาตุภิกขุนันจะสามเณรานันจะกหทานันจะยะธาสุขังปริปุญชันตุ
สาธุ นิมนต์พระคุณเจ้าไป รับประเคนภัตตาหาร ขอเรียนเชิญเจ้าภาพญาติโยมทุกท่านทุกคน ร่วมกัน ประเคนถวายภัตตาหารเช้า เพราะฉะนั้นก็เข้าไปข้างในนู้นดู พระคุณเจ้า องค์ไหนที่ว่างๆก็ ประเคน ใกล้มือก็ประเคนตรงนั้นเลย เรียกว่าวันเวลา ของคนเรานั้น ก็เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต ก็อยู่กับ การที่เรา สร้างคุณงามความดี เพราะฉะนั้นสิ่งอื่นสิ่งใดก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่มีการสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นแก่ตัวเรา มันก็ เป็นคนที่เรียกว่าไม่สมบูรณ์แบบ เรียกว่าคนที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เกิดประโยชน์ คุณประโยชน์ ไม่ว่าจะต่อสังคมต่อครอบครัวต่อบ้าน ก็ย่อมที่จะเกิดประโยชน์สร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง นะเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมกัน ถวายภัตตาหารวันนี้ก็ขอให้ร่วมกันอนุโมทนาสาธุพร้อมๆกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ นี่ก็เรียกว่าการทำบุญ การอนุโมทนาสาธุ เป็นสิ่งที่ดีแล้วดีเลิศ นะเพราะฉะนั้น เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว เกิดความภาคภูมิใจ บุญนั้นเกิดจาก เขาเรียกว่าความปิติยินดีความสุขที่เอิบอิ่มแก่ใจนั่นเขาเรียกว่าบุญ บุญอันที่เราทำด้วยใจ ก็เรียกว่าใจบริสุทธิ์ ใจที่จะพึงปรารถนาให้แก่บุคคลอื่น การช่วยเหลือเกื้อกูลแก่บุคคลอื่นการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอันที่เป็นประโยชน์ ที่ได้กล่าวมาไม่ว่าจะครอบครัวสังคมหรือคนรอบข้าง หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อ ประเทศชาติ หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่า สร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นแก่ตน นะถ้าบุคคลใดไม่ได้ทำอะไรเลย นั่นหมายความว่า บุคคลนั้นไม่เห็นคุณค่าแก่ตนเอง ขอ อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าไป เพื่อ พิจารณาภัตตาหารเช้า นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นนั้นเราต้องกระทำกรรมคือการกระทำทำกรรมดีก็ย่อมที่จะเป็นผลดีถ้าทำกรรมไม่ดี ก็ย่อมที่จะเป็นผลร้ายแก่ตัวเอง กรรมนั้นก็เรียกว่าคือการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะที่ได้กล่าวมาแล้วว่าทำให้เกิดประโยชน์ กรรมสิ่งเหล่านั้นก็เรียกว่ากรรมดีแต่ถ้ากรรมใดที่ทำแล้วให้เกิดความขุ่นเคือง ก่อให้เกิดความเสียหายต่อตนเองและคนรอบข้างอันนั้นก็เรียกว่ากรรมไม่ดี เพราะฉะนั้น เรา มนุษย์เราเกิดมานั้น ย่อมที่จะ มีกรรมเป็นของตนเอง กรรมคือการกระทำนั่นเอง นะจะทำเป็นทำ ในด้านใดด้านหนึ่งอันที่เป็นประโยชน์ นะเพราะฉะนั้นสาธุชนทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมกัน ในการที่จะ ทำกรรมดีนั้น ย่อมที่จะให้เกิดความสุขกายสุขใจ สุขทั้งกายสุขทั้งใจ ก็เรียกว่าทำแล้วเกิดความเอิบอิ่มเกิดความสุข เป็นการจรรโลงจิตใจของตนเอง นะการทำอย่างนี้มันมีประโยชน์ เพราะอะไรเพราะให้เราละความตระหนี่ ในทรัพย์สินของตนเองนั้น เพื่อประโยชน์ แก่บุคคลอื่น อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการสร้างจิตสร้างใจ ด้วยการทำความดีให้เกิดขึ้น การสร้างจิตสร้างใจการทำความดีนั้น ย่อมที่จะเป็นการจรรโลง ให้จิตใจตนเองนั้นมีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น นะตามที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้มาประพฤติปฏิบัติทำเป็นประจำทุกวันทุกวันนั้น นั่นคือเป็นการสะสมบุญสะสมบารมี สะสมพลังจิตนะการสะสมบุญสะสม พลังจิตหรือคุณงามความดีนั้น ย่อมที่จะ เห็นผล ไม่ว่าจะผลเร็วผลช้าแต่อย่างน้อยผลเร็วก็คือความสุขด้านจิตใจ ทำปั๊บ นะ ด้านจิตใจของคนเรานั้นจะเกิดความสุขนี่ก็เรียกว่าบุญอันเห็นทันตาเพราะฉะนั้น มันเป็นแค่เสี้ยววินาทีหนึ่ง ของคน การกระทำนั้นเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ นะ ถ้าเราไม่มีสมาธิไม่มีพลังจิต การตัดสินใจ ผิดพลาดเสี้ยววินาทีหนึ่งนั้นก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิต ก่อให้เกิดความเสียหายทรัพย์สิน ก่อให้เกิดความเสียหายต่อตนและสังคมเพราะฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลาย การพัฒนาการทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ ย่อมที่จะทำให้บุคคลนั้น เกิด การ พัฒนาตนเองพัฒนาในความคิดพัฒนาในการทำพัฒนาที่จะ ช่วยให้เจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ญาติโยมเห็นทั้งหลายที่มาทำ นะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำการทำนั้น ไม่จำเป็นจะต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหลายๆสิ่งย่อมที่จะเกิดประโยชน์ นะอย่างที่โยมมาอย่างเงี้ยมาถวายภัตตาหารพระคุณเจ้าก็เป็นการกระทำกรรมดีนั่นเองเพื่ออะไรเพื่อสะสมของตนเอง นะกรรมดีนั้นเราต้องทำด้วยตนเอง นะกรรมชั่วก็ทำ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราเป็นคนที่แยกแยะออกว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี การที่จะแยกแยะได้นั้นเป็นบุคคลที่ย่อมที่จะเกิดปัญญาภูมิปัญญาความรู้ สิ่งว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดี ทั้งๆที่เรารู้ แต่ถ้าเราขาดพลังจิตแล้วสิ่งเหล่านั้นก็ทำให้เราชักชวนไปในทางที่ เสียหายได้ แต่ถ้าเรามีพลังจิตพอที่จะไปควบคุมดูแล ในเรื่องของการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามว่าสมาธิ นั้นไม่มีประโยชน์ ที่จริงแล้วมันเป็นของที่มีประโยชน์ประจำทุกวันทุกวัน เหมือนกับการเรานี่แหละ นะ การที่จะรับประทานอาหาร เพื่ออะไรเพื่อร่างกาย ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะ เขาเรียกว่าร่างกายต้องการอาหาร ส่วนด้านจิตใจต้องการพลังจิต เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ที่เคยพูดไปแล้วว่ามันต้องมีการควบคู่กันไป เขาเรียกว่าควบคู่กันไปเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่า เกิดประโยชน์สิ่งที่ทำให้ เรานั้น สามารถที่จะจรรโลงจิตใจต่อไปได้ วันนี้จะเอาในเรื่องของอิทธิบาทสี่ นะ อิทธิบาทสี่เครื่องที่ทำให้ประสบผลสำเร็จ นะ เพราะฉะนั้นอิทธิบาทสี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อิทธิบาทสี่ประกอบไปด้วยข้อที่หนึ่งก็เรียกว่าฉันทะ ความพอใจ รักใคร่ในสิ่งที่ทำในสิ่งที่เห็นสมควร ก็เรียกว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่ย่อมที่จะเต็มใจทำ เมื่อเกิดการทำด้วยการทำด้วยการเต็มใจทำนั้น ย่อมที่จะ เกิดความสุขแก่จิตใจ ฉันทะความพอใจ โดยที่เราทำด้วยความเต็มใจ โดยไม่ได้ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งบังคับ แต่ถ้าเราทำด้วยเต็มใจสิ่งของที่เราทำหรือสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัตินั้น ย่อมที่จะเกิดความสมบูรณ์ 100% อันนี้ก็เรียกว่าความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นๆ ในสิ่งที่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็ อันข้อที่หนึ่งก็จะกล่าวไปในเรื่องของฉันทะนะ ในเรื่องของการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยความ รอบคอบด้วยความเต็มใจด้วยความพึงพอใจ นะสิ่งที่จะทำย่อมที่จะเกิดความสุขได้ อันนี้ก็เรียกว่าอิทธิบาทสี่นะเป็นเครื่องประสบความสำเร็จแก่ตนเองได้ เพราะฉะนั้นความสมบูรณ์แบบได้นั้นก็คือทำ นะทำอย่าง สมัครใจทำด้วยความพึงพอใจทำด้วยใจสมัครนะก็เรียกว่าเต็มใจทำ อันนี้ก็เรียกว่าฉันทะ ข้อที่สอง นะสิ่งที่จะก่อให้เกิดประสบความสำเร็จได้ขาดไม่ได้ก็คือวิริยะ วิริยะคือความเพียร ประกอบสิ่งนั้น ความเพียรนั้นก็คือ ขจัดในเรื่องของความเกียจคร้าน นะ เขาเรียกว่าขจัดความเกียจคร้าน การทำความเพียรนั้นย่อมที่มี ในเรื่องของความอดทนขยันหมั่นเพียร ก่อที่ให้เกิดประโยชน์ การขยันหมั่นเพียรนั้นย่อมที่จะก่อให้เกิดประสบผลสำเร็จต่อการงานอาชีพและชีวิตได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้วิริยะ ก็คือก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ในเรื่องหน้าที่การงานในการประกอบอาชีพต่างๆถ้าคนเราขาดวิริยะแล้ว ความประสบผลสำเร็จก็จะไม่เกิดขึ้นนี่ก็เรียกว่าวิริยะความเพียร ให้แก่บุคคลก็เรียกว่าใจ เข้มแข็งพอที่จะทำในสิ่งที่ก็เรียกว่า ความอดทนถ้าเรามีความอดทนต่อการต่องานที่เราทำนั้นนะแม้จะมีอุปสรรคมากมายเพียงใดถ้าเรามีความวิริยะในการที่จะทำอย่างน้อยเราก็ เกิน 80% 50% 60% แล้วแต่ว่างานนั้นมันจะสำเร็จไปได้แค่ไหนนะอันที่สองอันดับต่อไปก็คือในเรื่องของ จะทำให้เกิดผสมพันธุ์สำเร็จได้นั้น ต้องมีจิตตะ จิตตะก็คือเอาใจใส่ฝักใฝ่ในสิ่งนั้นก็คือการตั้งใจทำนั่นเอง ถ้าเรามันมีความตั้งใจทำความดีนั้นเราต้องมีความตั้งใจด้วยจิตด้วยใจใจบริสุทธิ์ ทำแล้วไม่หวังผลตอบแทนแต่สิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของมันผลนั้นจะช้าจะเร็ว มันขึ้นอยู่กับว่าบุคคลนั้นมีจิตใจความพร้อมขนาดไหนถ้าทำไปแล้วบ่นไปด้วยทำไปแล้วไม่เต็มใจทำไปแล้ว ไม่สบายใจไม่สบายกายสิ่งเหล่านี้จิตก็ย่อมที่จะเศร้าหมองความบริสุทธิ์ความสิ่งต่างๆที่เราทำก็ไม่เกิดผลประโยชน์ถึงแม้จะทำไป ประโยชน์อันอื่นเกิดขึ้นได้แต่จิตในเรื่องของบุญนั้นมันขัดต่อกันเข้ากับจิตใจของตนเองเพราะฉะนั้นจิตตะก็คือการเอาใจใส่ฝักใฝ่ในสิ่งนั้นนะเต็มใจที่จะทำเต็มใจที่จะ อดทนเต็มใจที่จะ ร่วมแรงร่วมใจกันทำเพราะฉะนั้นความประสบผลสำเร็จให้เกิดขึ้นก็ย่อมที่จะ เกิดขึ้นได้สำเร็จได้ นะ ต่อไปก็คือข้อที่ 4วิมังสา วิมังสาก็คือการปรับปรุง ให้ดีขึ้น ในเรื่องของการเข้าใจการทำงานเข้าใจในบทบาทหน้าที่เข้าใจในเรื่องของ การที่จะดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นวิมังสาก็คือการปรับปรุงอะไรปรับปรุงตัวเราให้ มีการพัฒนาความคิดพัฒนาการทำพัฒนาในการที่จะจรรโลงจิตใจของตนเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่กล่าวมาล้วนแต่เกิดจากการทำสมาธิเหล่านี้ นะอันนี้เป็นเพียงแค่เบื้องปลายเท่านั้นแต่เบื้องต้นต้นแท้ๆจริงของ อิทธิบาทสี่ก็คือการทำสมาธิ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าเราสะสมพลังจิตเพียงพอถ้า สะสมพลังจิตเพียงพอแล้วนะฉันทะคือความพอใจรักใคร่ในสิ่งที่ทำนั้นย่อมที่จะประสบผลสำเร็จถ้าพลังจิตเพียงพอแล้ววิริยะคือความเพียรสิ่งเหล่านี้ก็ย่อมที่จะเกิดผลสำเร็จได้ จิตตะในด้านจิตใจจิตจะสงบได้ก็ต้องทำสมาธิเท่านั้นสะสมพลังจิตเท่านั้นที่จะตั้งใจทำให้เกิดประสบผลสำเร็จ วิมังสาที่กล่าวไปแล้วในเรื่องของ การทำปรับปรุงงานสิ่งต่างๆเหมือนกับเราทำอย่างเงี้ยทำโรงงานทำกิจการงานต่างๆหรือทำสิ่งอื่นสิ่งใดถ้าเราไม่มีพลังจิตเพียงพอในการปรับปรุงแล้วย่อมที่จะไม่ประสบผลสำเร็จเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ล้วนมาจากการทำสมาธิการสะสมให้เกิดขึ้นเมื่อเพียงพอแล้วสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่มาในวันนี้ ทุกคนนั้นย่อมที่จะมีพลังจิตในตนเองถ้าไม่มีพลังจิตจริงๆไม่สามารถถึงวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมได้อาจจะมาครึ่งทางโอ๊ยไม่ไหวแล้วเดินกลับดีกว่าอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจิตเมื่อได้การอบรมเพียงพอแล้วย่อมที่จะ ทำผลสำเร็จให้ถึงเบื้องปลายได้สำเร็จได้ยังไงสำเร็จที่เรามาทำบุญกันวันนี้ก็เพราะว่าเรานั้นมีจิตใจเพียงพอจิตใจที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนที่จะเข้ามา ในการพัฒนาในการดูแลเกื้อกูลพระภิกษุสงฆ์ให้ภัตตาหารเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์นั้นได้มีพละกำลังที่จะ บำเพ็ญหรือประพฤติปฏิบัติต่อไป นะนี่คือคุณประโยชน์ในเรื่องของอิทธิบาทสี่ได้กล่าวไปแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ญาติโยมทั้งหลายก็ทุกคนนั้นล้วนมีอิทธิบาทสี่อย่างครบสมบูรณ์แบบ อันดับต่อไปก็คงที่จะพาญาติโยม เจริญภาวนาด้วยการสวดอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการสะสมบุญบารมีทุกคำสวดบทต่างๆล้วนแต่เป็น สติล้วนแต่เป็นสมาธินะทุกคำอักษรนะ ให้เกิดประโยชน์เกิดบุญเกิดกุศลต่อไปก็คงจะ พาท่านสวดอิติปิโสเป็นอันดับต่อไป